สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะพูดถึงทางฝั่งของยุโรปกันบ้างนะคะ กับประเทศประเทศหนึ่งนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ก็มาแรงเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขานะคะจะเข้าร่วมทางฝั่งของนาโต้ได้ไม่นาน แต่เขาก็มีบทบาทมานะคะ ในสมรภูมิปัจจุบันอีกด้วยนั่นคือทางฝั่งของสวีเดนค่ะ หลังจากที่เขานะคะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้อย่างเป็นทางการ เขาเองก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญครั้งใหญ่นะคะ ในเชิงของยุทธศาสตร์ ที่ไม่ใช่เพียงในเรื่องของการเสริมกองทัพของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเตรียมเปลี่ยนภูมิทัศน์ของสงครามในยูเครน ด้วยการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลที่ยิงลึกถึงดินแดนของทางฝั่งของรัสเซีย และเปิดทางให้ยูเครนนั้นได้ใช้เครื่องบินขับไล่อย่าง Gripen C/ND ที่อาจจะเป็นครั้งแรกของอาวุธ non-US เข้าสู่แนวหน้าอย่างจริงจังอีกด้วย จะพาทุกคนนะคะไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังทั้งหมดว่าจะเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะ ในสมรภูมิของยูเครน และในนาโตเองด้วยค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กัน โดยในปัจจุบันนะคะสวีเดนเองเขาก็ยังไม่มีขีดความสามารถในการโจมตีข้ามพรมแดน นั่นหมายความว่าหากเขาเนี่ยมีภัยคุกคามจากทางฝั่งของรัสเซียโดยตรงเนี่ยกองทัพสวีเดนนะคะก็สามารถยิงตอบโต้ได้เพียงแค่ในพื้นที่ของตนเองเท่านั้น แต่นั่นไม่เพียงพออีกต่อไปนะคะ ทางสวีเดนก็ได้ระบุชัดเจนว่า การยับยั้งเนี่ยที่ได้ผลเนี่ยต้องทำให้ศัตรูกลัว แล้วก็ถูกโจมตีในพื้นที่ของตัวเองค่ะ ดังนั้นกระทรวงกลาโหมของสวีเดนจึงได้ผลักดันจัดหาเจ้าขีปนาวุธการโจมตีลึกถึงทางฝั่งของตรงข้าม ที่เข้ามาลุกรานทางฝั่งของประเทศของตนนะคะยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นเจ้าไฮมาสหรือระบบจรวดพิสัยไกลแบบเดียวกับที่ยูเครนใช้ RBS 15 MK6 Gunner เป็นขีปนาวุธล่อนจากทางฝั่งของสลาฟ ระยะการยิงอยู่ที่ 300 กิโลเมตร ใช้งานได้จากทางฝั่งเรือ รถหรือ Gripen หรือจะเป็นขีปนาวุธอย่างเจ้าเทารัส KEPD 350 ที่สามารถปรับแต่งให้ใช้กับเจ้า Gripen ENF ได้ ที่จะพร้อมใช้งานได้ในช่วงปี 2028 จนปี 2030 นี้ ซึ่งมันก็มีรายงานนะคะว่าสวีเดนเนี่ยอาจจะสนใจระบบจรวดหลายลำกล้องจากทางฝั่งของอิสราเอลนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้า PULS หรือแม้แต่กระทั่งเจ้า K239 ชุนโมจากทางฝั่งของเกาหลีใต้อีกด้วยก็คือมีความสนใจนะคะ จากขีปนาวุธต่างประเทศเหล่านี้ค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การป้องกันตนเองเท่านั้น แต่เป็นการสร้างกำแพงไฟที่สามารถตอบโต้ทางฝั่งรัสเซียได้ในเชิงลึกอีกด้วย คือทางฝั่งของรัสเซียนะคะ บุกรุกเข้ามาเนี่ยสวีเดนก็พร้อมจะตอบโต้นะคะ ด้วยการโจมตีไปถึงทางฝั่งลึกของเขาเลยในแบบว่าไม่ต้องโจมตีทางฝั่งของพื้นที่ของตน เขาก็จะไม่มีทางนะคะ เข้ามาใกล้ได้อีกเลย ถ้าสมมติแบบถูกโจมตีไป และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ยูเครนนะคะก็จะได้รับเช่นกันนะคะ ที่พูดไปในข้างต้นก็คือเจ้า Gripen C/ND ค่ะ ที่อาจจะได้มาถึงมือทางฝั่งของยูเครนในการใช้งานอีกด้วย ซึ่งสวีเดนนะคะมีเจ้า Gripen รุ่น C&D เนี่ยประมาณถึง 70-90 ลำด้วยกัน มันยังมีหลายลำด้วยนะคะที่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ถึงแม้มันจะมีแผนในเรื่องของการถอดอะไหล่ไว้ใช้กับเจ้า Gripen ENF แต่ทางรัฐบาลเองก็กลับตัดสินใจที่จะไม่รื้อและยังคงเก็บไว้เป็นลำสำรอง ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้เกิดโอกาสใหม่ในการที่เขาจะส่งเจ้า Gripen ให้กับทางฝั่งของยูเครน และแพ็กเกจในการช่วยเหลือยูเครนนั้นก็สูงถึง 415 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันในการจะให้กับทางฝั่งของยูเครน พร้อมกับในเรื่องของอะไหล่ต่างๆ และอุปกรณ์เพียงพอสำหรับเจ้า Gripen ได้ถึง 14 ลำ ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาได้ส่งจริงนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ มากมายที่ยูเครนก็จะได้รับในการแบบว่าพัฒนา ในการอัปเกรดในการซ่อมแซมต่างๆ อยู่ตลอดเวลา แต่ในตอนนี้นะคะก็ยังคงมีข้อจำกัดที่ยังคงมีอยู่ที่ยังไม่สามารถส่งได้อย่างเต็มตัวสักเท่าไหร่ นั่นคือในเรื่องของการที่เขายังต้องรอในเรื่องของการอนุมัติใบอนุญาตการส่งออกอาวุธ และพันธมิตรทางฝั่งของนาโตเองนะคะ โดยเฉพาะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย ที่เขาเองนะคะยังคงเน้นให้ยูเครนนั้นใช้งานเจ้า F-16 ก่อน ก็มีทางฝั่งประเทศอย่างเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ แล้วก็นอร์เวย์นะคะ เป็นผู้ส่งมอบหลักๆ ในการส่งเจ้า F-16 ที่เขามีอยู่ ส่งให้กับทางฝั่งของยูเครนในการใช้งานค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะเจ้า Gripen เองก็ยังคงอยู่ใน list นะคะที่เป็นตัวเลือกระยะถัดไปที่สามารถเสริมกำลังของยูเครนได้ ภายในปี 2026 จนถึงปี 2028 โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเจ้า F-16 เนี่ยมันหมดไปนะคะ หรือว่าอาจจะแบบว่าไม่สามารถขึ้นบินได้อีกต่อไปอีกด้วยค่ะ เข้าสู่คำถามเลยนะคะ ว่าทำไมเจ้า Gripen เนี่ยถึงเหมาะกับสำหรับทางฝั่งของยูเครนค่ะ เจ้า Gripen C&D เนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับการรบภายใต้ข้อจำกัดค่ะ เพราะตัวมันนะคะใช้รันเวย์สั้นเพียงแค่ 500 เมตรเนี่ยก็สามารถขึ้นลงจากถนนธรรมดาได้ มีระบบการรักษาที่ดูแลง่ายและราคาถูกเหมาะสำหรับสงครามในเรื่องของทรัพยากรที่จำกัด และมันยังรองรับขีปนาวุธอย่าง Meteor IRIS-T แล้วก็ RBS 15 ในบางเวอร์ชันอีกด้วย ซึ่งสวีเดนเองก็เคยทดสอบการปฏิบัติการเจ้า Gripen ในฐานลับชั่วคราวกลางป่า แล้วก็ถนนสายรองมาหลายครั้งแล้วซึ่งให้มันเองมีต้นแบบในการปฏิบัติการที่ยูเครนนั้นสามารถเรียนรู้จากมันได้ค่ะ และถ้าหากว่ายูเครนเนี่ยได้รับเจ้า Gripen จริงๆเนี่ยก็จะกลายเป็นชาติแรกที่ได้รับเครื่องบิน non US จากทางฝั่งของนาโตและอาจจะเป็นการเปิดทางให้กับประเทศอื่นๆ ที่เขาจะส่งมาให้เช่นกันด้วย อย่างทางฝั่งของเช็กฟินแลนด์หรือแม้แต่กระทั่งฮังการีนะคะ อาจจะได้รับเจ้า Gripen จากทางฝั่งของสวีเดนก็ได้หรือจะเป็นทางฝั่งเขาเองนะคะ อาจจะส่งให้เช่นกันค่ะ นั่นจะเป็นความเชื่อมโยงในเชิงของยุทธศาสตร์นะคะ ที่เจ้า Gripen กับขีปนาวุธต่างๆเนี่ยรวมกันแล้วก็จะเป็นกองทัพนาโตแนวใหม่นะคะ ที่เขาต้องการจะนำมาเป็นการป้องกันตนนะคะ แล้วก็นำมาช่วยเหลือทางฝั่งของยูเครนค่ะ ซึ่งสวีเดนก็ไม่เพียงแค่เสริมแค่ตัวเองเท่านั้น แต่กำลังยกระดับในเรื่องของบทบาทนาโตด้วย โดยการติดตั้งขีปนาวุธร่อนเพื่อภัยคุกคามจากทางฝั่งของรัสเซียลึก พร้อมกับเปิดระบบอาวุธให้กับพันธมิตรแนวหน้าได้สามารถใช้งานได้จริง ถ้าหากว่าเจ้า Gripen เนี่ยได้ถูกส่งไปทางฝั่งของยูเครน สวีเดนเองก็อาจจะได้ยืนเคียงข้างสหรัฐนะคะ ในฐานะผู้จัดหาเครื่องบินหลักให้กับแนวหน้าได้อีกด้วย ซึ่งการผสมผสานระหว่างเจ้า Gripen และขีปนาวุธโจมตีลึกเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทางฝั่งของรัสเซีย ต้องคิดในครั้งนี้เรื่องของการเปิดแนวรบใหม่นะคะในยุโรปเหนือเช่นในแถบของบอลติกหรือในฟินแลนด์อีกด้วย โดยสรุปแล้วนะคะ จากประเทศที่เขาเคยวางตัวเป็นกลางมาหลายสิบปี จากสวีเดนนะคะ ในตอนนี้ที่เขานะคะก็กำลังจะกลายเป็นกำลังหลักของนาโต้ทางในด้านของการป้องกันและการโจมตีลึก การที่รัฐบาลอย่างสวีเดนนะคะ ได้เลือกเก็บเจ้า Gripen รุ่นเก่าไว้แบบพร้อมใช้งาน และกำลังพิจารณาระบบขีปนาวุธใหม่อีกด้วย แสดงให้เห็นถึงการยับยั้งในเชิงลึกว่า หัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ของสวีเดน และอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับประเทศนาโต้เล็กๆ หลายประเทศที่กำลังจะเปลี่ยนแนวทางตามอีกด้วย คำถามก็คือแล้วคุณคิดว่าเจ้า Gripen เนี่ยจะมีผลต่อสมรภูมิของยูเครนมากแค่ไหน หรือคุณคิดว่าสวีเดนเนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาททางทหารมากกว่านี้หรือไม่ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ